สวัสดีครับเพื่อนๆกับสายๆในวันทำงานปกติของผู้คนหลายๆคนนะครับ ก็มีเพื่อนๆน้องๆก็มาถาม request ใน คลิปในคอมเมนต์ว่า ให้ผม แนะนำวิธีการแกะเพลงนะครับ ของศิลปินคนนั้นคนนี้นะครับเอามาทำให้ดูหน่อยนะครับ จริงๆแล้วไอ้ตรงเนี้ยผมมีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่นะ เหตุผลเพราะอะไร เพราะ ส่วนใหญ่หลายๆแนวคิดก็จะคิดว่าการเล่นเพลงของศิลปินเนี่ย หรือเพลงตามท้องตลาดเนี่ยคือจะต้องเหมือน นะ ถ้าไม่เหมือนแล้วไม่ใช่นะครับอ่ะ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆถ้าคุณตอบได้ว่าในเพลงนี้คืออะไรและคุณฟังคำอธิบาย ที่ผมจะอธิบายดีๆนะครับ นะฮะถ้าคุณฟังมันออกว่ามันคือเพลงอะไรนะครับ เดี๋ยว ผมจะอธิบายให้ฟัง ฟังออกใช่ไหมฮะรู้ใช่ไหมว่าเพลงอะไร เอาล่ะ ถ้าเทียบด้วยมาตรฐานคนส่วนใหญ่และคนที่ฟัง ในระดับที่ฟังดนตรีแนวนี้นะ ตอบได้ทุกคน ถูกไหมฮะ แต่ถ้าเทียบในมาตรฐานของผู้เล่นที่มีความรู้สึกว่า เหมือน หรือไม่เหมือนนะคุณจะตอบว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับ ผมว่าคุณเป็นคนส่วนน้อยแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นในการเล่นดนตรีผมจึงอยากจะอธิบายว่า เหมือน เป๊ะไม่เป๊ะไม่สำคัญ สำคัญตรงที่ว่าคุณเลือกจะอยู่โซนคนส่วนน้อยหรือคนส่วนใหญ่ ถ้าคุณเลือกอยู่คนโซนคนส่วนใหญ่ที่เป็นมีนของวอลลุ่มของมวลชนของผู้คนเนี่ยนะ มันจะอยู่ตรงฐานที่ใหญ่ที่สุด แล้วไม่ต้องไปซีเรียสว่าคนในกลุ่มนั้นเขาจะมาจับจ้องคุณว่าคุณเป๊ะหรือไม่เป๊ะ มันจะมีแต่เซียนพระเท่านั้นแหละฮะที่จะส่องแล้วบอกว่าอันนี้ของแท้เนื้อมวลสารเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับอันนี้ผมไม่ได้แอนตี้ความเหมือนหรือไม่เหมือนนะครับแต่ผมกำลังให้แนวคิดสำหรับคนที่อยากจะเล่นดนตรี คนที่อยากจะเป็นคนที่ ผู้คนยอมรับและจับจ้องมองคุณนะครับ ถ้าเราคิดกันแบบเด็กๆคิดกันแบบ ไม่กว้างอยู่ในจุดที่เล็กๆนะครับ แล้วก็ไปนั่งภูมิใจกับจุดเล็กๆของตัวเอง ผมว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับ ผม อยากจะบอกว่าการแกะเพลงหรือการเล่นนะครับ เล่นให้ผู้คน ได้ซึมซับแล้วรับรู้ว่านี่คือเพลงนั้น ผมว่าก็น่าจะเหมาะ ก็ควรแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปจับจ้องว่าต้องเป๊ะทุกกระเบียดนิ้วจนคุณเกร็งจนเล่นไม่ถูกนะฮะอย่างเช่นอย่างเงี้ยมันสามารถทำได้หลายแบบนะครับ รู้ใช่ไหมฮะแค่นี้คุณก็น่าจะรู้แล้วออกว่าถ้าเป็นเพลงไทยคืออะไร ไอ้ลูกอย่างเงี้ยในเพลงฝรั่งก็มีนะครับ แต่ผมก็จะไม่บอกละว่าเพลงอะไรแต่คนที่เล่นกีตาร์มันก็จะรู้อ่ะจริงๆมันต้องคนที่จะอธิบายละเอียดไปอีกแล้วพูดให้ละเอียดไปอีกจริงๆแล้วมันต้องอย่างนี้นะฮะ อยากเหมือนต้องไปดูต้นฉบับพี่ป๊อปอธิบายว่ายังไงแต่ผมไม่ได้ซีเรียสเลยผมก็เล่นของผมอย่างนี้ อาจจะจิ้มไวกว่าด้วยซ้ำนะครับ เขาก็จะจิ้มแค่2แท็บนะ ผมก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปเหมือนนะครับอยากเหมือนก็ไปดูแท็บแล้วก็แกะ ให้เหมือนหรือไปดูต้นฉบับเขาเล่นเขาสอนนะครับ มันมีหลักในการเล่นเพลงของศิลปินเนี่ย โดยหลักๆแล้วก็อยู่บนหลักการทฤษฎีนะครับอย่างเงี้ย ก็เป็น melodic ออกมา หลังจากที่เล่นบน อย่างเงี้ยผมอธิบายนะฮะ C minor นะครับ ก็แล้วแต่นะใครจะเอาแบบไหนให้เหมือนก็ไปดูนะครับซึ่ง ถ้าจะให้ผมแนะนำเรื่องของการแกะเพลงหรือการเล่นอยู่บนหลัก ของแนวทางกีตาร์เนี่ย มันก็คงหนีไม่พ้นเรื่องหลักๆที่เราจะนำมาใช้อย่างเช่นเงี้ย บางคนเล่น แล้วก็กลับมา ผมไม่ได้ซีเรียสเลยครับผมก็ไปเลยฮะ ไปเลยครับ กลับนับห้องให้ครบ กลับมาถึงห้องที่ครบก็ นะครับ ฟังแล้วคุณว่ามันเป็น Highway Star ไหม นะฮะถ้าคุณบอกว่าไม่ใช่ <laughs> มันต้องละเอียดกว่านั้นคุณก็พยายามดันตัวเองให้ไปอยู่ในจุดที่น้อยที่สุด ของกลุ่มคน เรียบร้อยแล้วล่ะ นะครับ ซึ่งผมไม่ได้ไปแอนตี้ตรงนั้นนะการเล่นให้เหมือน ผมคิดง่ายๆว่าเล่นให้ตาย คุณก็แค่เป็นคนแค่เล่นเหมือน นะครับแต่เมื่อไหร่คุณเล่นแล้วผู้คนมามอง แล้วติดตามคุณ ยอมรับคุณในฐานะที่คุณเล่นและมีเอกลักษณ์เป็นส่วนตัวของคุณ คุณกำลังเข้าสู่โซนที่เป็นส่วนน้อย ที่หายากยิ่งแล้วล่ะ นะครับ อันนี้ผมมาพูดในฐานะว่าแหมมาบอกว่าเฮ้ยผมไปอยู่โซนที่ส่วนน้อยผมเล่นกีตาร์มา40น่าจะ45 ปีนะครับอ่ะ45 ปีแล้วกันประมาณนี้ หยุดไปบ้างบางช่วงที่ไปทำอย่างอื่นนะครับแต่ก็ผลสุดท้ายก็ต้องกลับมาเล่นกีตาร์ผมเล่นกีตาร์แล้วอยู่กับแนวคิดบนทางกีตาร์มาเนี่ย40 กว่าปีนะครับ ผ่านการพยายามทำให้เหมือน มา นานแล้ว มากจน บางทีแบบ กว่าบางคนที่จะเกิดมาลืมตาบนโลกด้วยซ้ำนะครับเหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างผมไม่ได้ซีเรียสเลยนะแล้วก็ยังยืนยันว่าไม่ได้เครียดเลยว่าใครจะบอกว่าเราเล่นเหมือนหรือไม่เหมือน ในการแกะเพลงนั้นเพลงนี้นะครับตราบใดที่เล่นออกมาแล้วคนยังรู้ว่านี่คือ เห็นไหมฮะ ตราบใดที่คนยังฟังคนกลุ่มใหญ่ที่ได้ยิน อาจจะมีแค่หนึ่งคนบอกว่าไม่ใช่เล่นไม่เหมือนผมไม่ได้ซีเรียสเลยนะฮะ100 คนมีหนึ่งคนพูดอย่างเงี้ยแต่อีก99 คนเฮ้ Hotel California ซีเรียสทำไมฮะนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนที่อยากเล่นกีตาร์นะครับ แกะเพลงเหมือนแล้วไม่เหมือน เป๊ะหรือไม่เป๊ะไม่ใช่เรื่องใหญ่ เราทำเหมือนอย่างมากเราไปยืนเทียบกับต้นฉบับเราก็แค่เป็นของก๊อปปี้นั่นนะฮะ พระสมเด็จเนี่ยเขาขายกัน20-30 ล้านอ่ะเหมือนเป๊ะเลย ทุกอย่างกระเบียดนิ้วมวลสารต่างๆในผมพูดในเรื่องตรงนี้แหละ ไม่มีราคานะให้ยังไม่เอาเลยนะฮะ อ่ะ ผมให้มองในสัจจะในตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตราบใดที่เราได้มีเอกลักษณ์ได้สร้างสีสันความเป็นตัวเองออกมาเนี่ย ผมเชื่อแน่ว่า คุณมีราคา1 บาทคุณก็มีราคาครับ อ่ะว่าผมพูดถูกไหมถูกไหมครับ คุณมีราคา1 บาทคุณก็มีราคา แต่ในความเป็นจริงอ่ะ คุณเอาไปใช้งานแล้วคุณไปเป็นคนที่ทำได้เหมือนคุณก็ได้รับการยอมรับในระดับหนึ่งละในสังคม ในขณะนี้นะครับซึ่งก็ผมก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับ แต่ผมให้ดูถึงว่าคุณเริ่มมีคุณค่าตัวเอง1 บาททำไมคุณจะให้เป็น2 บาท แล้วคุณจะเริ่มมีคุณค่า5 บาท10 บาท20 บาท100 1,000 10,000 100,000 ล้านหนึ่งไม่ได้ นะครับฝากไว้เท่านี้นะครับก็ไม่อยากที่จะพูดอะไรเยอะแต่ว่าผมเชื่อว่า ประโยคและการอธิบายตรงนี้เนี่ย จุดประกายความคิดให้กับคนที่ พยายามจะทำอะไรตามแนวทางผู้อื่นตามสิ่งที่มีอยู่แล้วให้มันเป๊ะๆอาจจะเปลี่ยนความคิดก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ